สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldiers ค่ะ วันนี้พบกับดิฉันปริยาเนตรวิเชียร เรามาติดตามภารกิจของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนกันค่ะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก ร่วมกับส่วนราชการจังหวัดปทุมธานี ทำความสะอาดฟื้นฟูที่ที่ประสบภัยในอำเภอสามโคกหลังระดับน้ำลดลงแล้ว หลังจากที่สภาพน้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีได้เริ่มลดลงแล้วนั้นทำให้หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกจึงจำเป็นที่จะต้องจัดกิจกรรมฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยและแจกจ่ายถุงยางชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลบ้านงิ้วอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีโดยมีพลโทวิรัตน์นาคจูผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเป็นประธานในการจัดกิจกรรมร่วมกับส่วนราชการจังหวัดปทุมธานีและประชาชนจิตอาสาตำบลบ้านงิ้วดำเนินการทำความสะอาดฟื้นฟูพื้นที่หลังระดับน้ำลดลงที่บริเวณวัดสองพี่น้องและโรงเรียนวัดสองพี่น้อง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมอบถุงยางชีพให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้นำชุมชนสำหรับนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระค่าครองชีพในเบื้องต้นอีกด้วย โดยหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกจะยังคงร่วมกับส่วนราชการจังหวัดปทุมธานีดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้านแม่ทัพภาคที่สามได้รับมอบผ้าห่มกันหนาวจากบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนค่ะ พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามให้การต้อนรับคุณณัฐพงษ์วัฒนเจริญรักษาการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายปฏิบัติการผลิตโครงการ เอส หนึ่ง บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนและคณะเพื่อมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับกองทัพภาคที่สามจำนวน สามพัน ผืนนำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สาม ซึ่งในห้วงนี้นับเป็นห้วงเวลาสำคัญยิ่งในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของกองทัพภาคที่สามเป็นพื้นที่ราบสูงและมีความหลากหลายทางภูมิประเทศซึ่งในห้วงนี้ได้เข้าสู่ฤดูหนาวพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห่างไกลยังขาดแคลนเครื่องกันหนาวอีกเป็นจำนวนมาก ทางกองทัพภาคที่สามจะได้นำผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับมอบนี้ไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สามเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนต่อไปค่ะ คณะอนุกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งจัดประชุมเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการด้านแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองที่ผิดกฎหมาย พลโทธราพงษ์มะละคำแม่ทัพน้อยที่หนึ่งในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งผู้แทนแม่ทัพภาคที่หนึ่งผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งเพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยมีผู้แทนจากกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม พร้อมมีการเสวนาร่วมกับผู้แทนส่วนราชการในเรื่องความท้าทายของหน่วยงานภาครัฐการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวอีกด้วย การประชุมในครั้งนี้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ตามมติที่ประชุมของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค เห็นชอบแนวทางการนำเข้าแรงงานต่างด้าวมาทำงานในประเทศไทยในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า สามสัญชาติได้แก่ประเทศลาวเมียนมาและกัมพูชา โดยวัตถุประสงค์การประชุมแบ่งออกเป็นพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวในพื้นที่พัฒนากรอบความคิดข้อบังคับและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานและผู้ประกอบการกระชับความร่วมมือองค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดการแรงงานต่างด้าวอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยแม่ทัพน้อยที่หนึ่งได้เน้นย้ำนโยบายของแม่ทัพภาคที่หนึ่งให้มณฑลฐานบกและหน่วยทหารในพื้นที่สนับสนุนภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัด ผู้ที่ปฏิบัติงานต้องมีความเข้าใจในเรื่องกฎหมายระเบียบข้อบังคับแนวทางการปฏิบัติอย่างชัดเจนโดยมีการบูรณาการทำงานทั้งภาครัฐเอกชนและประชาชนเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงจังหวัดประสานกับส่วนราชการจัดทำฐานข้อมูลบูรณาการข้อมูลและข่าวสารที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดทำนโยบายและแผนการปฏิบัติต่อไปเพื่อให้นำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพ เจ้าหน้าที่ยังคงจับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศได้อย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดจับกุมแรงงานชาวเมียนมาและกัมพูชาได้แปดสิบสองคน กองกำลังสุรศรีโดยหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีหมวดป้องกันชายแดนที่หนึ่งสภ.สังขละบุรีสภ.เมืองกาญจนบุรีกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่หนึ่งสามสี่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกาญจนบุรีและสาธารณสุข จับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวนสี่สิบเจ็ดคนเป็นชายยี่สิบหกคนหญิงยี่สิบเอ็ดคน จากการสอบถามทราบว่าจ่ายค่านายหน้ารายละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทต้องการเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครและนครปฐม ขณะเดียวกันกองกำลังบุรพาโดยกรมฐานพรานที่ สิบสอง กรมฐานพรานที่ สิบสาม หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาจับกลุ่มผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวกัมพูชา สามสิบห้า รายเป็นชาย สิบเก้า รายหญิง สิบหก รายบริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ จากการซักถามทั้งหมดต้องการไปทำงานในพื้นที่กรุงเทพมหานครปราจีนบุรีและฉะเชิงเทราจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ด้านกำลังชุดลาดตระเวนหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตเชียงรายพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเข้าดำเนินการตรวจสอบบริเวณป่าละเมาะริมฝั่งแม่น้ำโขงเขตบ้านห้วยเกียงหมู่ที่แปดตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนพบกลุ่มบุคคลจำนวนหกคนนั่งอยู่ในป่าละเมาะริมฝั่งแม่น้ำโขงเป็นชายสามคนและหญิงสามคนหนึ่งในนั้นคือนายคำคิงคำซึ่งเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนและมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำพาบุคคลเข้ามาในราชอาณาจักรซึ่งรับสารภาพว่าได้ร่วมกับเพื่อนร่วมขบวนการลักลอบนำพาคนไทยห้าคนที่ทำงานอยู่ในบ่อนการพนันฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงกลับเข้าประเทศโดยเสียเงินให้กับกลุ่มผู้ลักลอบนำพากลับเข้าประเทศคนละ หนึ่งหมื่น บาทเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดไปตรวจหาโควิด สิบเก้า และส่งตัวให้เจ้าหน้าที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป กองพลฐานม้าที่สองรักษาพระองค์จัดพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พลตรีอาจินปัทมจิตผู้บัญชาการกองพลฐานม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายทหารและข้าราชการหน่วยขึ้นตรงของกองพลฐานม้าที่สองรักษาพระองค์เข้าร่วมพิธี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารทรงบริหารจัดการหน่วยทหารในกองทัพไทยให้ทันสมัยทัดเทียมนานาประเทศโดยเฉพาะพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับทหารม้าได้ทรงพระยศเป็นพันเอกพิเศษในตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษของกรมทหารม้าของกรมทหารบกม้ากรุงเทพรักษาพระองค์ ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการเปลี่ยนแปลงกิจการของทหารม้าให้พัฒนามาเป็นลำดับจนกระทั่งเสด็จสวรรคต และในปี สองพันส สี่ร้อยเจ็ดสิบ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเปลี่ยนกรมฐานบกม้ากรุงเทพรักษาพระองค์เป็นกรมฐานม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดับพระปรมาภิไธยย่อรอรหก และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปลี่ยนแปลงหน่วยทหารรักษาพระองค์และหน่วยทหารในพระองค์ ทรงเปลี่ยนกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เป็นกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวประดับพระปรมาภิไธยย่อรอรหกนับเป็นเกียรติสูงสุดยิ่ง กองทัพบกได้สานต่อสมัครใจเป็นทหารค่ะเปิดรับชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีที่ยังไม่ถึงเกณฑ์และอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีที่เคยผ่านการตรวจเลือกแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการสมัครเป็นทหารกองประจำการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรณีพิเศษทางออนไลน์ พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่ากองทัพบกเดินหน้าพัฒนาการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการมุ่งสู่ระบบทหารกองประจำการอาสาทดแทนการเรียกเกณฑ์ให้เป็นรูปธรรมต่อเนื่องตามนโยบายของกระทรวงกลาโหมหลังจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองทัพบกได้เริ่มโครงการรับสมัครชายไทยเป็นทหารกองประจำการด้วยระบบออนไลน์ซึ่งมีผู้สมัครใจเป็นจำนวนมากและผ่านเกณฑ์ได้รับการบรรจุเข้ากองประจำการในผลัดที่ หนึ่งทับหกสี่ จำนวน สามพันสองร้อยเจ็ด นาย สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กองทัพบกยังคงสานต่อนโยบายการสมัครใจเป็นทหารต่อไปโดยจะเริ่มการรับสมัครทหารกองเกินเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกห้า ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเปิดรับสมัครเฉพาะชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีซึ่งยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกทหารและอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีที่เคยเข้ารับการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ไม่ถูกเข้าประจำการทุกประเภทให้สามารถสมัครเป็นทหารกองประจำการได้เป็นกรณีพิเศษ โดยเป็นการรับสมัครก่อนการตรวจเลือกตามปกติ ผู้สมัครสามารถเลือกเข้าเป็นทหารกองประจำการในหน่วยทหารได้โดยไม่จำกัดหน่วยทหารในพื้นที่มณฑลทหารบกเดียวกันและจะได้เข้ากองประจำการในผลัดที่ หนึ่งทับหกห้า กระบวนการรับสมัครและคัดเลือกจะดำเนินการในช่วงวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มณฑลฐานบก สามสิบห้า แห่งทั่วประเทศโดยจะทำการคัดเลือกเสร็จเรียบร้อยก่อนการตรวจเลือกทหารในระบบปกติค่ะ
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติ
กองทัพบกมีความประสงค์เปิดรับสมัครสอบบุคคลพลเรือน ทหารกองหนุน เข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยรับสมัครทางระบบออนไลน์เพียงช่องทางเดียว ทางเว็บไซต์ เอ ที ซี ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช กรมยุทธศึกษาทหารบก หรือเว็บไซต์ อาร์ เอ ดี ดี ขีดกลาง เอ ที ซี ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร ตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดการสมัครสอบเพิ่มเติมได้ที่ กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร กรมยุทธศึกษาทหารบก หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ และ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ หก แปด เก้า ต่อ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า ในเวลาราชการ
กองทัพบกเตรียมมอบประกาศเกียรติคุณแก่สิบตรีอนุวัฒน์บุญกระจ่าง สารวัตรทหารที่ช่วยเด็กแปดขวบจากเหตุไฟไหม้ที่จังหวัดลพบุรี โดยชื่นชมทำดีด้วยหัวใจ ตามที่ได้เกิดเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์ชื่อร้านอุตสาหะใกล้วัดพรหมมาศตำบลท่าหินอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีและมีพลเมืองดีเข้าช่วยเหลือเด็กอายุแปดขวบที่ติดอยู่ในอาคารจนปลอดภัยเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาทราบภายหลังว่าพลเมืองดีดังกล่าวคือสิบตรีอนุวัฒน์บุญกระจ่างตำแหน่งพลสารวัตรสังกัดกองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่สิบสามซึ่งได้ผ่านไปในที่เกิดเหตุจึงได้วิ่งขึ้นไปในอาคารเพื่อช่วยค้นหาเด็กซึ่งขณะนั้นมีควันไฟปกคลุมทั่วบริเวณจนค้นหาเด็กที่กำลังสำลักควันไฟพบและช่วยนำออกมาได้อย่างปลอดภัย โดยขณะเกิดเหตุเจ้าของร้านซึ่งอายุเจ็ดสิบสี่ปีอยู่บริเวณหน้าร้านและเด็กอยู่ชั้นที่สามของร้านเพียงคนเดียว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดียนำไปเผยแพร่และมีคนเข้ามาชื่นชมในความกล้าหาญของสิบตรีอนุวัฒน์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้รับทราบเรื่องดังกล่าวได้มอบให้กรมกำลังพลทหารบกออกประกาศเกียรติคุณชมเชยในการทำความดีที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์โดยทันทีในสถานการณ์คับขันซึ่งเป็นไปตามนโยบายกองทัพบกที่ส่งเสริมให้กำลังพลทำความดีด้วยหัวใจโดยใช้ทักษะความรู้พื้นฐานทางทหารที่มีอยู่ช่วยเหลือสังคมในทุกเหตุการณ์ ซึ่งสิบตรีอนุวัฒน์ได้เล่าถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะว่าพอขึ้นอยู่ชั้นสองยังไม่พบเด็กควันเยอะแล้วก็แสบตามากร้อนมากแต่ได้ยินเสียงเด็กเรียกจากชั้นบนแว่วๆค่ะว่าป้าป้าจึงตัดสินใจขึ้นไปช่วยเด็กต่อที่อยู่ชั้นสามเด็กบอกว่าร้อนมากไม่มีรองเท้าจึงได้ให้น้องขึ้นหลังมาพอถึงชั้นสองเริ่มหายใจไม่ออกควันไฟแสบตามากก็เลยให้น้องรีบวิ่งลงมาชั้นล่างแล้วก็ได้พบกับแม่ เขารู้สึกตื้นตันใจที่ได้ช่วยเหลือชีวิตให้เด็กกลับสู่อ้อมอกของครอบครัวได้
ผมรู้สึกดีใจที่น้องปลอดภัย หนึ่งชีวิต ช่วยเหลือหนึ่งชีวิตให้ปลอดภัย กับผมคิดอยู่เสมอว่าทหารคือ ผู้เสียสละและเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสเหมือนที่ผมได้รับการปลูกฝัง ทหาร ทำเพื่อชาติศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน ครับ
ต่อกันที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะทหารอาสาทำความดีกำลังพลและทหารพรานหญิงดอกไม้เหล็กนางฟ้าของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อย่างปลอดภัยเหตุเกิดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาขณะกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยได้พบประชาชนประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนฟุตบาทข้างถนนได้รับบาดเจ็บที่ขานอนกองกับพื้นบริเวณบ้านกลางหมู่สามตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยจึงรีบเข้าให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่ทีมกู้ภัยจะนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัย หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวได้รับการขอบคุณและชื่นชมจากประชาชนที่ร่วมให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บขอบคุณกำลังพลและทหารพรานหญิงของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยหัวใจและรอยยิ้มที่อบอุ่นโดยทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ
ผมผ่านมาพอดีมีน้องเขารถล้ม ผมก็เลยเข้ามาช่วย แล้วก็มีพี่ๆทหารหญิงกรมทหารพรานที่ยี่สิบเอ็ดมาช่วยเหลือครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยผู้บาดเจ็บครับ
ต่อกันที่ภารกิจอื่นๆของทหารนะคะที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ค่ะ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง จังหวัดลำปางจัดกำลังพลวิทยากรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ พร้อมด้วยทหารจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง และจิตอาสาพระราชทานจากศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง เข้าให้การช่วยเหลือชาวนาที่แปลงนาบริเวณบ้านไร่ศิลาทองตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง โดยกำลังพลจิตอาสาเก็บเกี่ยวผลผลิตและนวดข้าวพร้อมทั้งจัดรถยนต์บรรทุกของมณฑลฐานบกที่ สามสิบสอง ขนย้ายลำเลียงข้าวเปลือกจากไร่นาไปยังยุ้งฉางของหมู่บ้าน สำหรับการปฏิบัติครั้งนี้ถือเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระแก่เกษตรกรชาวนาในพื้นที่ เนื่องจากปัจจุบันประสบปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ อีกทั้งเป็นการช่วยลดต้นทุนในการขนส่ง บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบก ด้านกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ โดยกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนขุนอาสาหนึ่งสองแปดและจิตอาสาของหน่วย ลงพื้นที่นำเครื่องอุปโภคบริโภคและผ้าห่ม มอบให้ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ธุรกันดารบนเขา เพื่อลดค่าใช้จ่ายและป้องกันภัยหนาวตามฤดูกาล บริเวณพื้นที่ตำบลโนนหอม และตำบลดงขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ด้านกองพันฐานมาที่ ยี่สิบแปด กองพลฐานมาที่หนึ่ง จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมบูรณาการกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบหก เทศบาลตำบลตาลเดี่ยว และส่วนราชการในพื้นที่ หรือถอนกำแพงโรงเรียนอนุบาลหล่มสัก ซึ่งได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติอุทกภัยในห้วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาทำให้เกิดความเสียหายและทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ณ โรงเรียนอนุบาลหล่มสัก ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยหน่วยได้สนับสนุนกำลังพลร่วมบูรณาการอย่างเต็มที่ และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ต่อกันที่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปด จัดกำลังพล ตอนสูทกรรมของหน่วยดำเนินโครงการหน่วยทหารจ่ายตลาดช่วยเกษตรกรฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยการเข้ารับซื้อผักบุ้งจากนางปราณีโคตรมงคลเกษตรกรผู้ปลูกผักจำหน่ายบ้านนาอ้อหมู่สามตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลยเพื่อนำไปประกอบเมนูอาหารให้กับกำลังพลทหารกองประจำการได้รับประทานและยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มภายใต้ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ปิดท้ายกันที่ทหารจากกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดได้ลงพื้นที่จัดหารถจักรยานเก่าสนามดีเข้าบริจาคให้กับโครงการจักรยานสานฝันปันสุขกองทัพบกอย่างต่อเนื่องเพื่อนำจักรยานเข้าร่วมโครงการและส่งมอบให้เด็กนักเรียนที่ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลในการเดินทางไปโรงเรียนตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูการสาธิตชุดแพทย์เผชิญเหตุและวิธีการสร้างโรงพยาบาลทหารบกตอบโต้วิกฤตโควิด สิบเก้า กันต่อเลยค่ะ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า สาธิตชุดแพทย์เผชิญเหตุฉุกเฉินให้กับหลักสูตรนายทหารอาวุโสรุ่นที่ ห้าสิบสี่ โรงเรียนเสนาธิการทหารเรือกรมยุทธศึกษาทหารเรือกองทัพเรือในการศึกษาดูงานณโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักซึ่งมีอุปกรณ์ช่วยชีวิตขั้นสูงเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจเครื่องช่วยหายใจ เครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจและอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครันพร้อมในการช่วยชีวิตอีกทั้งยังมีห้องแยกความดันลบสนามที่พร้อมสำหรับผู้ป่วยที่สงสัยติดโควิด สิบเก้า เพื่อให้พร้อมที่จะรองรับการปฏิบัติช่วยเหลือประชาชนในสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อีกทั้งยังมีการสาธิตชุดเคลื่อนย้ายผู้ป่วยทางดิ่งชุดปฏิบัติการทางน้ำตลอดจนรถชีวนิรภัยกองทัพบกเป็นรถที่มีความรวดเร็วในการค้นหาผู้ป่วยณจุดที่มีการระบาดอย่างรวดเร็วสามารถเก็บสิ่งส่งตรวจได้ถึงสองร้อยรายต่อชั่วโมงและนวัตกรรมโควิดบ็อกซ์ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการป้องกันไม่ให้นักเทคนิคการแพทย์ผู้ทำการเก็บสิ่งส่งตรวจสัมผัสสารคัดหลั่งจากผู้ป่วยอีกด้วยค่ะ ด้านทหารรบพิเศษยังคงฝึกฝนเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายให้พร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจทางทหารและการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยทางน้ำค่ะ เป็นภาพใต้ท้องทะเลไทยอันงดงามค่ะกับทหารจากกองพันรบพิเศษที่หนึ่งกรมรบพิเศษที่สองที่ได้ทำการฝึกทบทวนการดำน้ำ Open Water เพิ่มประสบการณ์การดำน้ำในทะเลได้เรียนรู้วิธีเอาตัวรอดในทะเลฝึกความแข็งแกร่งอดทนของร่างกายทบทวนและพัฒนาขีดความสามารถเตรียมพร้อมเป็นชุดครูฝึกให้กับกำลังพลภายในหน่วยและรองรับภารกิจที่ได้รับมอบหมายโดยทำการฝึกในพื้นที่เรือจมเรือหลวงช้างเจ็ดหนึ่งสองบริเวณเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ คุณผู้ชมคะปัญหาหนี้นอกระบบถือเป็นส่วนหนึ่งของต้นเหตุปัญหาในการพัฒนารายได้และคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สองได้ลงพื้นที่และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเร่งแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืนวันนี้นำเสนอในตอนประโยชน์ที่ได้รับจากการแก้ไขหนี้นอกระบบไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน จึงส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจถดถอยอย่างต่อเนื่อง การเงินขาดสภาพคล่อง ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงสถาบันทางการเงิน จึงหันไปหาเงินนอกระบบ ก่อให้เกิดปัญหาหนี้นอกระบบ เจ้าหน้าที่กอรมน ได้ลงพื้นที่เพื่อจัดอบรมให้ความรู้ความเข้าใจ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเจ้าหนี้นอกระบบ
ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับ สำหรับประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะครับต้องการจะขอความช่วยเหลือนะครับก็สามารถความช่วยเหลือได้ที่ทางกรมนจังหวัดชลบุรีศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดชลบุรี อำเภอทุกอำเภอและก็องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับก็สามารถเข้ามาขอความช่วยเหลือได้นะครับทางภาครัฐก็ยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ สำหรับนะครับการไกล่เกลี่ยหนี้สินต่างๆที่ทางภาครัฐได้ให้ความช่วยเหลือนะครับก็จะมีขั้นตอนและกระบวนการต่างๆนะครับที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับประโยชน์นะครับที่ประชาชนจะได้รับจากการที่เข้ามาขอความช่วยเหลือในการไกล่เกลี่ยหนี้สิน หรือต้องการที่จะให้ช่วยเหลือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตต้องการจัดหาแหล่งเงินทุนนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องไปกู้เงินจากเจ้าหนี้นอกระบบนะครับ ก็สามารถเข้ามาปรึกษานะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกรมนก็ได้ มีข้อมูลนะครับและก็ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับถ้าหากท่านใดนะครับจะ ประสงค์ที่จะ รับความช่วยเหลือด้านอื่นๆนะครับทางภาครัฐก็ยินดีที่จะ สร้างเสริมคุณภาพชีวิตให้ในการพัฒนารายได้จัดหาแหล่งเงินทุนนะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการ นะครับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผม
การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบต้องพิจารณาถึงการแก้ไขความยากจนไปพร้อมๆกับการส่งเสริมให้ลูกหนี้นำเงินไปลงทุนเพื่อต่อยอดเพิ่มรายได้ในครัวเรือนให้ความรู้สร้างวินัยในการบริหารจัดการเงินให้กับประชาชนรวมถึงแนวทางการดำเนินงานความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในการแจ้งเบาะแสการกู้ยืมหนี้นอกระบบเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อของนายทุน
คุณผู้ชมคะในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกหรือททบห้าจะเปลี่ยนหมายเลขช่องจากหมายเลขหนึ่งเป็นหมายเลขห้าเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะโดยยังคงนำเสนอรายการคุณภาพที่หลากหลายเพื่อประโยชน์ของประชาชนและดำรงความเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงและบริการสังคมหากพบปัญหาในการตั้งค่าสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า สอง สอง เก้า สี่ ถึง เก้า ห้า เจ้าหน้าที่พร้อมให้คำแนะนำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ห้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า เริ่ม ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปค่ะ และในวันนี้เราจะลากันด้วยภาพการฝึก Lightning Force ยี่สิบสอง เจ พี เอ็ม อาร์ ซี สองสอง ศูนย์หนึ่ง ฝึกอย่างที่จะรบของกองทัพภาคที่สอง โดยกรมฐานราบที่ สิบสาม กองพลฐานราบที่สาม ค่ะ ซึ่งเป็นการจำลองสนามรบมาอยู่ในรูปแบบของการฝึกด้วยกำลังขนาดใหญ่ ภายใต้สถานการณ์ที่ปรับเปลี่ยนไปตามภัยคุกคามในปัจจุบัน เพื่อสร้างให้ฐานมีความพร้อมรบทุกเมื่อ ขอบคุณภาพจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบกด้วย หมดเวลาของ วี อาร์ Soldiers แล้ว ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ